กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรม ตุ๊กตาล้มลุก วันนี้คุณครูจะพาทำตุ๊กตาล้มลุกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี กระดาษซึ่งเป็นรูปวงกลมสองวง คุณครูจะให้เราใช้สี ระบายลงไปหรือว่าแต่งแต้มให้มันเป็นตัวอะไรก็ได้ โอเคไหมคะ ใครอยากให้มันมีแขนเติมแขน ใครอยากให้มันมีปากเติมปาก โอเคไหมคะ อยากให้มันมีอะไรก็เติมลงไปผ้าพันคงผ้าพันคอ อาจจะเป็น snowman ก็ได้นะคะ จากนั้นอุปกรณ์ต่อไปมีอะไรคะ
สีครับ
สี ใช้ทำอะไร
ระบายสีครับ
ระบาย จากนั้นมี กาวแล้วก็มี
กาว
ฝาลาย
ฝาขวดน้ำ
ฝาขวดน้ำแล้วก็มี
กันไกร
กรรไกร คุณครูจะให้เรา วิธีการนะคะ ระบายสีลงไป ระบายสีลงไปให้เรียบร้อยแล้วก็วาดแต่งแต้มลงไป เสร็จแล้วให้เราใช้อะไรคะกรรไกรตัดตามรอย ให้เป็นวงกลมแบบนี้ โอเคไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจนะ จากนั้นให้ใช้ อ๋ออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรนี่ ดินอะไร ดินน้ำมัน จะให้ใช้ดินน้ำมัน
นาง
ติดลงไปที่ฝาขวดน้ำตรงนี้นะคะ ครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องติดเยอะ ติดลงไป แบบนี้นะคะ
ครับ
จากนั้นให้ใช้กาวทาลงไปบนฝา
ขอบคุณอ่ะ
ทาลงไปบนฝาเลย แล้วก็ใช้รูปภาพที่เราระบาย
เปียบ
ติดลงไป ติดใส่ข้างหลังมันนะคะอย่าไปติดใส่ข้างหน้านะ
ครับ
ก็จะได้แบบนี้
เรามาสิลุงลบจังเลยครับ
ง่ายๆจากนั้นก็ทดลอง พร้อมที่จะทำหรือยังคะ พร้อมแล้วลงมือทำได้ค่ะ
พร้อมแล้ว ครูครับผมยังไม่ได้กระดาษเลย
นี่กาว อยู่ในนั้นครับ กระดาษอยู่ในนั้นตัดแบ่งกัน กาว
ว้ากูได้กาวผู้เดียว
โอเค
อ้าวแล้ว
ลงมือทำค่ะ
แบบมันมาว่างเลยอะ